ครับก็สวัสดีครับอยู่กับช่องก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ วันนี้ผมก็มาเที่ยวฝายเหมือนเดิมนะครับนะ ฝนไม่ตกนะวันนี้มีหมอกอยู่กับน้ำนะ ตอนที่ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานี่ก็ประมาณ ตี 5:59 นนะครับ เหมือนหน้าหนาวคล้ายๆหน้าหนาวเลยตอนฝนตกนั่นเลย มีหมอกอยู่กับน้ำนะ ก็รู้สึกเย็นๆนะไม่ได้ร้อนเนาะเพราะมันตอนเช้าด้วยไม่หนาวนะไม่หนาว ไม่ใช่หน้าหนาวนะครับเนี่ย เย็นๆนะ ผมก็ไม่ค่อยได้มาถ่ายคลิปแล้วนะ เพราะว่ารถสปาร์คน้ำมันไม่มี <laughs> นะครับ นะดีนะวันนี้เปิดฝาถังดูไม่งั้นวันนี้ไปเลาะอีกได้เข็นนะครับเนี่ย เมื่อวานผมก็เติมเยอะนะ ก็คือเติมไปทีละนิดทีละหน่อยประมาณขวด M100 ขวด M100 เนาะดูจากคันฟินมาใส่นะ แต่น้ำมันเดิมอ่ะผมเติมไว้ตั้งแต่วันที่3เดือนนี้นะครับเพราะผมเอารถไปต่อภาษีเนาะ ไปต่อทะเบียนนะ ก็เหลือน้ำมันเก่าก็ดูไปทีละขวด M ขวด M นะจนมาวันนี้แหละครับเหลือน้อยแล้ว เพราะเราก็เลาะเยอะด้วยนะ เดี๋ยวซูมให้ดูหมอกนะจะเห็นหรือเปล่าไม่แน่ชัด นี่เห็นไหมหมอกนะนี่หมอก นี่ สวยนะ บรรยากาศบ้านนอกนะก็จะธรรมชาตินะ ในเมืองก็จะอีกแบบนึงนะ มาวันนี้โชคดีนะเจอหมอกนะครับ แล้วก็โชคดีของผมด้วยนะที่วันนี้มาถ่ายได้มาถ่ายตรงนี้นะครับ ถ้าผมขยับไปหน่อยก็น่าจะเห็นใกล้ๆนะอันนี้ซูมก็ได้นะ ซูมไปเป็น 1.4 พอนะครับ ถ้า 1.5 1.5 ถ้ามือผมสะบัดนี่คือมันเดี๋ยวผู้ชมจะเวียนหัวนะครับ รถซาเล้งใครวะทางนั้นนะ เขาน่าจะมา หาปลาหากุ้งนะ ก็อากาศดีนะครับนะหาดูยากนะ บางวันผมมาถ่ายคลิปเนี่ยก็ไม่มีให้ดูนะไอ หมอกอยู่บนน้ำนะครับ ต้องธรรมชาติจริงๆนะถึงจะ มีให้ดูนะครับ ผมก็อาจจะไม่ได้บรรยายตลอดนะก็ให้ผู้ชม ได้ชมบรรยากาศเนาะ ก็สลับกันบ้างนะกับผมพูดตลอดกับผมพูดมั่งไม่พูดมั่งนะครับ นะถ้าบางครั้งไม่ได้มีเรื่องเล่าเยอะก็อาจจะไม่ได้พูดทั้งคลิปนะถ้าบางครั้งมีเรื่องเล่าเยอะก็จะพูดทั้งคลิปนะครับ <laughs> นะ พวกคลิปฝายอย่างงี้ถ่ายไปก็ไม่ค่อยมีคนดูเนาะมีแต่พวกเขามาดูคลิปเครื่องเสียงซะส่วนใหญ่นะครับ นะทั้งเครื่องเสียงรถยนต์ทั้งเครื่องเสียงกลางแจ้งเรานะ ผมก็ถ่ายหลายๆรูปแบบนะมันก็ ถ่ายซ้ำๆมันก็จะเป็นคอนเทนต์ซ้ำๆนะ หลักๆแล้วเราคิดคอนเทนต์ไม่ออกหรอกนะครับนะก็จะถ่ายหลักๆก็จะถ่ายให้ดูนะ บางครั้งคิดคอนเทนต์มากก็ปวดหัวนะครับ ก็ยอมรับว่าบางครั้งผมก็ไม่ได้ที่ไปบางแสนบางครั้งก็ยอมรับว่าก็ไม่ได้เป็นส่วนตัวเท่าไหร่นะ ก็เอาเวลามา คิดคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆนะแล้วก็ถ่ายคลิปให้ FC ได้ดูนะจนถึงที่ EP 11 เลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะผมได้ไปตัวผมได้ไปถึงความรู้สึกอาจจะไม่ได้แบบเที่ยวมาบางแสนเต็มร้อยอะไรเงี้ยผมก็ไม่คิดมากนะเพราะว่าตัวเราได้ไปเราก็มีความสุขแล้วนะครับ FC เชื่อไหมถ้าบ้านผมห่างจากบางแสนแค่50 โลเนี่ยผมไปแม่งเกือบทุกวันเลยนะ <laughs> นะ แต่อันนี้มันเป็น100 โลเนาะมันก็ไม่ไหวนะครับ เป็น100 โลนี่ค่าน้ำมันก็หลายร้อยนะไม่ใช่ จะไปก็ไปนะ ตอนนี้ตาหวานก็จอดเลยนะไม่ได้ขับเพราะว่าไม่มีตังเติมน้ำมันแล้วนะครับ <laughs> จอดนิ่งเลยนะ ต้องดูก่อนนะว่าจะไปไหนหรือเปล่านะเพราะว่าเขาน่าจะจอดยาวนะถ้าไม่มีธุระไปหาน้าที่กรุงเทพหรือไปไหนก็ เขาก็น่าจะจอดยาวนะ ก็น่าจะเป็นเดือนตุลานะผมน่าจะปล่อยให้ทะเบียนขาดนะ ภาษีตาหวานขาดไปสักไม่กี่วันนะเพราะว่า ภาษีพรบตาหวานมันไปหมดเอาวันที่28นะเดือนหน้านะครับก็น่าจะปล่อยเขาขาดไปไม่กี่วันหรอกเดี๋ยววันที่1ก็ไปต่อนะครับ เพราะว่าเดือนหน้าผมก็ต้องส่งงวดรถคันฟินแล้วนะครับ ถ้าปล่อย2เดือนเลยเดี๋ยวเขาจะมายึดไม่ใช่อะไรหรอกนะไม่อยากปล่อยนะผ่อนเข้ามาเป็นโอ้กี่หมื่นแล้วไม่รู้นะ พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นนะตอนนี้ผมก็เริ่มคัดจมูกแล้วเริ่มแน่นจมูกแล้วนะครับ เวลาพูดกับ FC ก็จะอื้อๆอึ้งๆหน่อยนะก็ขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยแค่อากาศเป็นอย่างเงี้ยผมก็หายใจลำบากแล้วนะผมก็เริ่มแพ้อากาศเริ่มคัดจมูกแล้วนะแน่นจมูกนะครับ คิดว่าถ้าผมไปอยู่แถวอากาศเย็นๆแถวภาคเหนือจะเป็นไงเนี่ย <laughs> นะไม่ต้องถามเลยไม่ต้องสืบนะครับ แต่คงไปไม่ได้นะแค่อยู่บ้านตัวเองยังลำบากเลยนะครับเนี่ย นะผมก็คล้ายๆเหมือนเป็นภูมิแพ้นะภูมิแพ้ นะเป็นกรรมพันธุ์นะน่าจะกรรมพันธุ์จากตาผมนะที่เสียไปนะครับ บางครั้งถ้าปล่อยให้ไม่แน่นจมูกมันก็หายใจลำบากนะ FC บางครั้งผมก็ต้องกินยาแก้แพ้ดักไปเรื่อยๆนะ แต่กินมันก็ไม่หลับหรอกนะยังดีกว่าไม่กิน คิดดูว่าวันนั้นน่ะตอนเช้าวันนั้นน่ะผมแน่นจมูก ทั้งแน่นหายใจกระแทกเข้าไม่ได้ด้วย กระแทกหายใจกระแทกเข้าไปปั๊บแสบสมองเลยโอ้ยทรมานนะวันนั้น นะแม่ผมก็ไปหายาอะไรไม่กินไม่รู้มันเหมือนมันเป็นแคปซูลเนาะแคปซูล ที่ว่ากินแล้วมันจะช่วยเรื่องแพ้อากาศนะก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะ แต่ประมาณว่าเราอ่ะมันเป็นตลอดเนาะ ผมเริ่มสังเกตตัวเองข้างหลังอ่ะ พอ เริ่มกินแรกๆนะเอาประมาณว่าแรกๆมาถึงประมาณหนึ่งนะมันยามันช่วยได้แต่ร่างกายเรามันเป็นอยู่ตลอดมันสู้ยานะ พอมันสู้ยามันก็สู้ยาสู้ยามาเรื่อยๆยามันเริ่มแพ้ นะแพ้ร่างกายเรา ผมก็เลยกลับมาแพ้อากาศนะแพ้อากาศคัดจมูกเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเราก็กินยาตลอดนะก็มีบางวันที่ลืมกินนะเต็มที่ก็ไม่เกิน3วันหรอกนะ เพราะผมเองก็นอนไม่เป็นเวลาด้วยนะ เมื่อคืนยอมรับว่าก็ไม่ได้ดูซิทคอมเป็นต่อนะครับ ก็หลับไปเลยนะ เหมือนลมเริ่มพัดหมอกมางี้แล้วนะครับ หมอกเริ่มมาใกล้แล้วผมขออนุญาตลดซูมลงหน่อยนะ เป็น 1.3 พอนะครับ นะก็ไม่รู้จะพูดไงเนาะ FC วันสงกรานต์วัน ปีใหม่ก่อนปีใหม่ก็มาถ่ายคลิปตรงนี้เนาะ ก่อนสงกรานต์ก็มาถ่ายคลิปตรงนี้ ก่อนวันหยุดยาวๆอะไรก็มาถ่ายตรงนี้นะ ก่อนวันเข้าพรรษาสาหบูชาอะไรก็มาถ่ายตรงนี้นะ ก่อนวันแม่แล้ววันแม่อะไรก็มาถ่ายตรงนี้นะ ก็คือมันไม่มีที่ไปนะ ก็คือตรงเนี้ยมันใกล้บ้านสุดนะผมก็มาถ่ายได้แต่ตรงนี้นะครับ <sighs> ก็อากาศดีอยู่นะแต่ว่าผมก็คงจะต้องไปแล้วนะ ผมก็ไม่ได้อะไรนะ ถ้ามันมีให้ดูก็คงได้ดูเรื่อยๆนะบรรยากาศแบบนี้นะเราก็ไปหาดูคลิปที่เราถ่ายไว้ได้นะครับ ก็ไปแล้วครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับก็ไปครับสวัสดีครับ